สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL ถืกยายดูกว่างยาครับพี่น้อง ปักหมุดให้ไปลงให้ไปอยู่ฮอดในบ้าน แล้วก็ มาอยู่เจ้าของมาอยู่หน้าโทรหาก็บ่รับ หาแดกดากมันนี่
นอนหลับคือจังใด
แล้วอีกไกลเติบมันบ่นี่
ใกล้ฮอดแล้วล่ะ
นี่ครับแม่รับพามาสวัสดีครับผม ว่าสิเรียกไปหันอีกแม่นบ่
แม่นสิเลี้ยวไปหันอีก
นั่น ว่าอยู่กับจื้อหลังนี่ได้ อันนี้มันเป็นโรงงานอีหยังนี่
เฮียนนั่นเขาเจ้าเฮ็ดเฮียน ตำรวจ
แบบเขาบ่ได้เลยตัวนี้
บัว คันว่างั้นเจ้าของบ้านเพิ่นเขาบ่ได้
พูนบ่พูนน่ะ
นั่นเฮาเหลียวเห็นอยู่หั่นเถียงนาเพิ่นน่ะ
แดกดาก
ยายหวังก็บ่อยู่เด้
ไปไส
อันเพิ่นไปอัน เล่นอีหยัง
กีตาร์บ่
แม่น ว่าเล่นมื้อนี้ละยามกลางเว็น
ไปเล่นนำยายดูกซื่อดอก
เพิ่นว่าเพิ่นตึกแหปิ้งปลา ไว้ให้กินอยู่เด้ล่ะว่า
อาจารย์หวังไปเล่นอยู่ไส
เพิ่นเล่นอยู่ไสบุอัน เมื่อนักดนตรีอยู่ว่าปีแหมอยู่บ้านนั่นหนองกุง
ชิว
นั่นดีอื้อเพิ่นหดอีหยังตุนน่ะแม่นบ่
แม่นบ่น่ะ แม่นบ่
เพราะเพิ่นบ่รับโทรศัพท์
เป็นจั่งใดโทรหาบ่รับสายน่ะ มันสิตายบ่รับสายน่ะ
แม่นอีหลี
โอ้
หดผักเพิ่นเลยอัน บ่ได้รับโทรศัพท์ซั่นตั่ว
โอ้แล้วก็พออยู่ของเราเด้เนาะ ชิว
ก็น่าพี่น้องกันนั่นล่ะ แม่เขาเป็นพี่หญิง
ข้อยให้คนพามาแล้วมาบ่ถูก สวัสดีจ้ะ
คืออัน
ไปปักหมุดกับปักหมุดในบ้านพู้น
ของก็อยู่ในบ้านแหม
โอ้ พ่อยังไปเล่นงานติ พ่อยังไปไส
ไปหวังกับไปงานตัว
ป๊า
กำลังว่าสิเฮ็ดแนวกินไปส่งได้นี่ว่าบ่
ฮอทดอกฮอทดอก
บรรยากาศดีดีบ่เขาไปห้องไปธุระ
มา ไปบ้านบ่มากำลังสิเฮ็ดแนวกินไปส่งได้นี่
อืม ป๊าดคือบรรยากาศดีแท้
เฮ้ยเย็นหนาวยังนี่
เจ้า
แบ่งยังให้กินเลย
หนึ่งกำลังหนึ่งป่าเด้
เอ้า มีไฟหรือบ่นี่
มีละเมิดแล้วเด้ไฟฟ้ากะซั่นจังได๋ยังสิมีจังได๋ยังสิอยู่ได้เนาะ
ป๊าดพู้นน่ะ อืม เอาไฟเขาแพงบ่
บ่เด้
อืม
เจ้าของเดินสาย
ให้แม่เลามาส่งพู้นแหล้ว
ปักหมุดไปเฮียนอีปูนวะ
เออ
ค่อยไปปักอยู่หั่นเนาะ
แล้วเขาเฮ็ดหลักหยังยายดูกนี่
จะมาทางบ้านย่างคือบ้านขวาว
โอ้ยเลาะวัดมาแคบแคบ
โอ้บ้านย่างบ่
ข้อยอั่นเกือบรถตู้ข้อยมาบ่ได้
แถบตัวเข้ามาทางวัด
บ้านย่าง
อืม
ข้อยกำลังมาเสียนหนึ่งป่าไปส่งเด้นี่
บ่
เออป่าบ่มาข้อยก็เลยอัน ที่แรกข้อยซื้อมาคุ้งมาไว้อย่างดี
มา
เพราะว่าสิเอาปลามาปิ้งกับตำบักหุ่งเด้
ป๊าด หลังนั้นไผอยู่เดี๋ยวนี้
บ่มีแล้ววิญญาณ
คุณหมอก็บ่อยู่แม่นบ่
บ่หนึ่งพักแล้วเลยเด้นี่สิหนึ่งปลาไปส่งเลยนี่
อืม เออๆมื้อแลงไปกินแล้ว
พุ่นน่ะ
พู้นน่ะป๊าด
ปลา
สุดยอดเลย ปลาอยู่ไสนี่
น้อง เอาขึ้นมื้อเช้า
เจ้าก็อยู่นี่ตลอดเลย
ข้อยก็อยู่นี่แล้วข้อยสิไปไสเนาะ
เจ้าบ่ไปนำพ่อใหญ่หวัง
บ่ข้อยขี้คร้านแล้ว
เลาไปมื้อต่อมื้อบ่
บ่ฮันตะไปเราไปฮันตะไปมื้อนี้ไปมื้อต่อมื้อไส
อืม
ไปฮันตะไปมื้อวานไปซ้อม
อืม
มื้อวานไปซ้อมแล้วมื้อนี้อั่น
ใครก็อยู่ซื่อๆเนาะ
ไปงานเพิ่นคิดฮอด
โอ้ลมเย็นดีเนาะ
เย็นดี
เพิ่นคิดฮอดดนตรีเด้
โอ้เข้าท่า อืม
อืม
สุดยอดเลย โอ้ยว่าสิมาเว้าเล่นนำพ่อใหญ่หวังบ่อยู่ซ้ำห่าแดกดากมันนี่
มาบ่ถูกมื้อเนาะ
อืม
พ่อใหญ่วังอยู่
พ่อใหญ่เพิ่นว่า
ค่ำหมดแล้วที่ได้ไป
อัน เฮ็ดแนวกินอัน เพิ่นกินฮอดหมู่แหม
เออ
เฮ็ดแนวกินไปส่งอันนักดนตรีในเด้อพะนะ
เออ
เอาหยังละพ่อใหญ่ เอาอัน
มื้อแลงแหล้วไปเนาะ
เอาปลาหนึ่งพะนะจักหน้อยนี่แล้วข่อยก็สิขึ้นมาอาบน้ำตัวเนาะข่อยว่าไปเลยบ่ได้
อืม
ข่อยต้องยามคืนข่อยต้องหารถ
หมาไผจะดูงามๆเออสวยนะดู
หมาอยู่นี่ล่ะ อัน
อย่าปากอย่าปาก
ข่อยก็ต้องหาหมู่ไปตัวยามคืนข่อยไปผู้เดียวได้หรือ
เนาะ
ไกลอยู่เด้
ไกลเติบแล้ว10เป็น10โลพู้นเนาะ
บ่ถึง
ข้อยออกมาจักโลวะ
บ่ถึงดอกมันหา6 โลนี่ล่ะ
อืม โอ๊ยบ่ได้มาจัดจิโจดกับพ่อใหญ่หวังซ้ำห่ามันนี่
บัดนี้เพิ่นว่าคันมาฮอดตะเวนเพิ่นก็สิไป คันมาฮอดดึกเพิ่นก็บ่ไป
อ๋อ งานเราเลิกจักทุ่มซั้น
เลิก4 โมงแลง
โอ๊ยเดี๋ยวก็เลิกนี่
พูดแม่พรเจริญพูดแม่
ป๊าด พู้นน่ะ
เออ
บึงกาฬพู้น
พูดแล้ว
ออกมาเส้นไหนวะ
อำเภอพรเจริญเขาเจ้ามานี่เด้เส้นทางคันโทกะนวลบอกมานี่เด้
โอ้บ่ไกล บ่ไกลบ่ไกล
ว่าไกลเป็นหยังรถแลน
4 ชั่วโมง
รถแลนซ่า
รถไผบัดนี้
รถอันอาจารย์หนูอันมือเบรก
อื ม
เขาเจ้าเอาปิกอัพแหมไปแหมแก่ของไป
แม่ แม่เลาก็มาส่งอย่างดี
เออ
อ๋อม่วน ถ้าก็ตั้งเวทีนำสิแล้ว
เพิ่นว่าคันข่อยเมียฮอดดึกข้อยก็บ่ไปคันข่อยเมียฮอดตะเว็นข้อยก็ไป
โอ้ยจ้างเลาก็บ่ไปมันดึก
แม่น
5-6 ทุ่มบ่อยู่ดอก
คัน5-6 ทุ่มเราก็บ่ไปคันประมาณ2-3
แม่ว่ามันดึก
ทุ่มนี่เราไปอยู่
โอ้ยเพื่อสิเลิกเพื่อสิมาพู้นล่ะ 5-6 ทุ่มพู้นล่ะ
พูดแล้ว เสื้อสีแล้ว
โอ้ยจักหน่อยสิไปกินข้าวอยู่พู้นล่ะบ่กินดอกอยู่นี่ ถ้าจ้ำนำเขาอยู่พู้นล่ะ
เออ
โอ้ย
ข่อยว่าข่อยนึ่งแล้วข่อยว่าสิเอาไปส่งนี่นี่เจ้ามาพอดี
บ่ ออกไปพร้อมกันตั่ว
ข่อยขี่มอไซค์เจ้ามาส่งขึ้นมาส่งข่อยบ่
บ่บ่ล่ะเนาะ
แม่จั่งซั้นแล้ว
เจ้าขี่มอไซค์นำก้นข้อยไป
เออ ไปพ้อกันอยู่รถครัวพุ่นล่ะ
เออๆทางในพอดี
เออ
สิไปเลยบ่นี่สิแล้วแล้วบ่นี่
ฮะ หดบ่เคียก็ว่าทันแล้วอยู่
<laughs>
ดึงแล้วล่ะติ
หนึ่งสุกแล้วปลาก็สุกแล้ว
พอดีตั่วเขากินข้าวแลง4 โมงล่ะอืม
แม่น
พอดี
ก็สิไปอัน
พี่น้องครับ
ที่แรกอาจารย์ไม่กินแล้วโทรมาเด้เมื่อวาน
อืม
เมื่อคืนนี่
เลาสิมาบ่
ที่แรกว่าสิไปหับแล้วเขาเจ้ามา
อืม
ที่แรกพ่อใหญ่หวังบ่ทันมีงานบ่ก็ว่าสิไปหับมา
โอ้ยลม
บัดนี้เมื่อคืนเราเลยโทรมาว่าเดี๋ยวผมไปฮอดผมโทรไปเด้อพะนะก็เลยว่าพ่อใหญ่หวังบ่อยู่เด้อาจารย์
เขาก็บ่มาล่ะเนาะ <laughs> เออ
บ่มีรถไปหับคันไม่มีรถไปหับเขาเจ้ามากินข้าวก็ได้
อืม ป๊าดปลูกทุกอย่างเนาะ
ไอ้หน้าตึกแฮให้มื้อเช้า
บ่
เออพ่อใหญ่หวังเอาปากนี่
ปลูกทุกอย่างเลยเนาะพู้นน่ะป๊าด โล่งโจ้งโอ้บ่ได้อยู่อาจารย์มักบ่ได้อยู่ซ้ำ
เราบ่ได้อยู่เราเสียดายว่าคัก
บ่
แม่นเราคิดฮอดหมู่
มีงานมื้อนี้ซ้ำเนาะ
มีงานก็มีงานร่วมกันแล้วว่า
<laughs> เออ ฮะ
เราคิดฮอดหมู่แล้วอั่น ปีหน้าสองจิตสองใจ
แน่ไปไปไป
ปีหน้านั่น เพราะว่าเราเดินสายอีกเท่าพ่อใหญ่
เออ
ข้อยว่า
อยู่มันบ่มีเงินเดะ
เล่านั่นล่ะบ่เล่าร่างกายของเรานั่น
เอ้าร่างกายก็เป็นกะตั่วเห็นบ่เขา
เออ FC ว่าขอเสียพยกันใช่ไว้ให้จักตัวแน่เด้อ
เสื้อในสายบ่ได้เฮ็ดมาแจกเฮ็ดไว้เฮ็ด
นั่น แล้วว่าเขาจะว่า
เฮ็ดไว้ให้นักดนตรีมันหมดแล้ว
FC แล้วว่า
เด้อ FC ก็ FC ล่ะ อ่ะพ้อกันใหม่พี่น้องครับสวัสดีครับผม